ป๊าด เห็ดเรียงกันเลยจ้ะทุกคน พุ้นน่า อ๋อ เก็บเห็ดไคนำกันจ้า มามื้อใหม่เฒ่ากว่านี้อีก กำลังบานคักเลย สองดอก โอ้ย ป่น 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 คักเลย อีกดอกจ้า นี่ คักขนาดทุกคน มาเบิ่งจ้า บัดนี้ พุ้นน่า เห็ดกะเทาป้าคนเก็บล่ะ <laughs> นี่จ้า อันนี้กะเทาล่ะ บ่ได้น้อยๆ เด้อทุกคนเด้อ บานแล้ว อ๋อ อันนี้คืออันนั้นเด้อจ้ะ หัก สงสัยหมาเตะ หมาเตะ หมาเหยียบ อันแก่เฮาสิไปไว้ใต้ต้นยางนาเฮาจ้ะ นี่ เบิ่งทุกคน ดอกมันบาน นี่ โอ้ย ป่นได้ถ้วยใหญ่เลย คักแท้ ข้าวก็เริ่มออกฮวงแล้วได้ จะได้กินข้าวใหม่แล้ว เนี่ยนะคะ เห็ดที่หาได้ค่ะ เป็นเห็ดไข่ทั้งหมดเลยจ้ะ แต่ก็มีเห็ดแดงแซมมา เห็ดแดงนะอาจจะสิเอาไปนั้นได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดเน่าก็จะเอาไป เอาฝังไว้อยู่ใต้ต้นยางค่ะ ตัวนี้ที่มันแก่ก็ไว้ในต้นยางต่อจ้ะ ให้มันเป็นเชื้อต่อไปจ้ะ ป่นได้ถ้วยใหญ่ๆ เลยนี่นะ <laughs> ดอกใหญ่ขนาด นั่น ดอกใหญ่ขนาดจ้ะ